คนละทีมกับพี่บอมพี่บอมเกิดพี่บอม
เรียบร้อย
กูแพ้ดิ
เอ้ยผมเอ้ยผมผมผมถ่ายวีดีโอไม่ไม่หนักนะพี่นะไม่ได้ปรับอะไรเลย แค่ยิงแค่แค่แบบยิงใครไม่โดนเลย
ไม่แพ้หรอกทีมพี่มีตั้งสามดอกเนาะแต่ทีมผมมีสองดาวแค่นั้นแหละ โอ้โห
มันมีแล้วไงอยู่ข้างล่างพี่ อ๋ออ๋อแล้วพี่ไม่บอกล่ะพี่บอกข้างบนนึกว่านู่นเลยบนกระจกนู้น
หนักใช่ไหมอีที่ดันสิบห้าบาทแม่งจะลามที่หนึ่งแล้วอะไหนบอกไม่โหด
ล่วงล่วงล่วงเหมือนกัน ถ่ายคลิปไม่อายเลยนะตอนเนี้ยจริงๆแล้วไปลงเล่นๆด้วย ผมก็ถ่ายถ่ายคลิปไม่อายหมาเล่น
นี่โดน เอ้ยไม่ใช่อีกคนนึง
มันดูว่าเออวิธีการเล่นกากาเล่นยังไงเก่งๆก็ต้องก็ดู
เนี่ยพี่แฟนที่ผมถามว่าพี่รู้จักไหมอะที่สองทีมมันอะ
สามสามไปเล่นกากามันดู ทำไมหรอ อีที่การสิบห้าบาทเขาคือใคร
วายระเบิด โอ้อีที่ตันยิงไม่ตาย
เข้าไปตายเข้าไปตายเข้าไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ขึ้นข้างบนดีกว่า ลุยเลย
รู้อย่างเข้าไปตายมันแหลกอ่ะ โอ้ยิงไม่ตาย
ได้ที
ยิงก็ไม่โดนโอ้โหแล้วเปิดเพียบเลยเหมือนกัน กูโดนแล้ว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 กูลงแล้ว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 ไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยโดนแล้วข้างบน
โอ้ปืนไม่ก็ยิงไม่ตายมันซังกังจริงๆเลยปืน
จ๊ะเอ๋ อย่าอย่า ดูด้วยถิ่นใครน้อง กูเข้าไปตายถามไอ้เหี้ย
ดูดิปืนผมยิงใครไม่ตายเลยอ่ะ
แล้วว่า บึ้ม ไม่ตายโถวิรพุทธเก็บเรียบถึงว่าระเบิดไม่ได้ อ้าว ที่หนึ่งกับกากไอ้ที่ที่หนึ่งเลยนะ ไอ้สัตว์ ใครโดนแก๊สตาย สารภาพมาใครโดนแก๊สตาย
โอ้ยโดน รอบแล้วเนี่ย พี่บอมมาบวกใหม่มา โอ้โหสองตัวเลย พี่ยิงอิชิตันสิบห้าบาทให้ได้เลย
ยิงได้แล้ว เริ่มแหลกแล้วเนี่ย ลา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 โถ เดี๋ยวพี่ลองฆ่าบอยทิ้งเลย คนจะปาระเบิดเอาตัวมาบัง พี่บอยดิ
มันก็ต้องมีบางอันบ้างไม่ผิดหรอก
อืมเป็นฆ่าบอยทิ้งก่อนเลยคนแรก เอากลางเว้ยกลางเว้ย
โอ้ย
ลุยเว้ยลุยเว้ย เฮ้ยตรงตรงบอลเพียบเลยหน้าฐานมันเพียบเลยมีระเบิดยัดระเบิดเลยจริง อย่างน้อยก็ได้สัก ยังยัง ไม่ไม่ได้ก็ว่าวอ่ะเออประมาณนั้น เนี่ยพี่เบิร์ดแกโอ้โห มันไส้ว่ะปาระเบิดที่ไหนติดติดพวกเราทุกทีเลย ดวงระเบิดไม่มีจริง
อ้าวอาเบิร์ต อาเบิร์ตผมเข้าไปดูในฐานมันคนเดียว
โอ้โหหล่อจัดอะตายไปยิงมาในฐานด้วย ธรรมดา but about you I think so.